เธอจะรู้หรือเปล่า มีใครที่เขาอยู่จนเช้า เกือบทุกค่ำคืน ยังไงก็ไม่หลับ ตอนกลางคืนก็มี แต่เขาที่ต้องนอนน้อยทุกค่ำคืน คนคนนั้นคือฉันเอง ดึกป่านนี้ยังร้องเพลง จะคุมตาให้นอนเท่าไรก็ยังคงตื่น ตื่นด้วยความรัก ความรักที่มีมันล้นอยู่ในใจ เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทำไมคืนนี้มันช่างยาวนาน ฉันทรมานหัวใจ ก็อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไรจิตใจเรานั้นจะยอมเข้าใจว่าเราต้องนอน